ทุเรียนหมอนทอง แช่แข็งเกรด A A พรีเมียมเลยนะครับ แบบนี้ถือว่าสวยมาก นี่ครับ เดี๋ยวเทให้ดูนะครับ นี่ครับ เนื้อเนียนกริบ เนื้อเนียนต้องสุกทั่วพูนะครับ เกรด A แล้วก็ไส้ขาว แสดงถึงความแก่ครับ นี่เนื้อนิ่ม บีบต้องลงนะครับ ถ้าเป็นแบบเนื้อเอ่อเนื้อเกรด A สุกทั่วทั่วทั้งพู แบบนี้คนจีนจะจะนิยมนิยมครับ เขาไม่ได้กินแบบไทยนะครับ คนไทยจะชอบกินแบบกรอบนอกนุ่มใน แต่พอแช่แข็งแล้วเนื้อจะแข็งครับ ต้องสุกทั้งพูครับ นี่ ตัดออกมาปุ๊บนี่ครับ เนื้อจะไม่เป็นเนื้อแข็งๆ จะไม่สายเนี่ย วัดความหวานต้อง ยี่สิบแปด บิกขึ้นนะครับ ถึงจะเป็นเกรด A นี่ A พรีเมียมเลยนะครับ เนื้อเนียนกริบสุกทั้งพูครับ ความหวาน ยี่สิบแปด บิกขึ้นครับ พร้อมพร้อมส่งไปแล้วครับ นี่พูนี้ โอ้โห หวานมากครับเนี่ย